สบายดีป้าลุง มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องบ่าวลาว บ่าวลาวนะ <laughs> มื้อนี้ก็เปิดภาพบรรยากาศมาก็เห็นถนนหนทางเนาะป้าลุงเอ้ย มื้อนี้ก็สิพาป้าลุงเข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะ บ่ฮู้ว่าพ่อรอนกับแม่ไลเฮ็ดหยังสู่เฮากินเนาะป้าลุงเอ้ย รถก็เที่ยววันวันเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดมากระดิ่งเด้อป้าลุง ครึ้มได้ป้าลุงนี่ ครึ้ม ครึ้ม ภาพมันก็สิบ่งามนี่เนาะป้าลุงเอ้ย อยู่ป้าลุงครึ้มเนาะ พุ้น ในเตียงเฮาก็มีแต่หมากเอทีพุ้นเนาะป้าลุงเอ้ย <laughs> พิลึกว่าเนาะ เป็นต้นหมากม่วงหั่นเด้ป้าลุง ม่วงเฮากำลังเป็นสองหมากเนาะ อย่าบ้าเบื่อกันได้เด้เนาะป้าลุงเอ้ย อุ้ย วิวเฮานี่ก็จักสิจั่งใดดอก มันบ่ดีเนาะป้าลุง บ่มื่นนำเขาเจ้าแหน่ คลิปนี้ฝากป้าลุงเบิ่งให้มันฮอดหมื่นเด้อป้าลุงเอ้ย <laughs> ว่าเล่นๆ ไปซื่อๆ เนี่ยเนาะ คันมันขึ้นอีหลีเนาะ ช่วงสิดีใจเนาะ นี่ก็เป็นดอกบานเที่ยงของเฮาเนาะป้าลุง งามบ่ป้าลุงนี่ มันบานเที่ยงได้นี่นะ บานเที่ยง เพื่อสิหาได้ได้ดอกนี่นะป้าลุงเอ้ย ไปหาขอเขาเจ้าเพื่อสิได้เนาะ โอเคเนาะป้าลุง ไปเบิ่งว่าพ่อรอนกับแม่ไลสิเฮ็ดหยังสู่เฮากินเที่ยงเนาะ ไปลุ้นนำกันเลย เอี้ยง นี่ อันนี้ก็เอี้ยงเนาะ เอี้ยง เอี้ยง ไปแน่ ไปหาปลาแก้วนี่ ปลาแก้วเฮาก็จักสิเป็นแนวใดดอกป้าลุงเอ้ย มีแต่เอี้ยงนี่แหละอยู่นี่ <laughs> แก้วน่ะไปแล้วเนาะป้าลุงเอ้ย โอเคเนาะ เฮายังบ่พาไปดอกป้าลุง เพราะว่าอันนั้นเพิ่นยังคะลุกคะลนอยู่เนาะ เพราะว่าถ้าไปเบิ่งบัดเดียวเลยเนาะป้าลุง เป็นป่าเนาะ ก็เป็นสวนของเฮาเนาะป้าลุงเอ้ย เย็นสบายเด้ อย่าไปนอนกกขอเย็นๆ ดีเนาะป้าลุง ไปเบิ่งนำกันเลย โอ้ย สิไปเบิ่ง ไปเบิ่งอยู่นี่แหละ ขอประทานโทษเด้อป้าลุงเนาะ เบิ่งว่าแม่ไลกำลังเฮ็ดหยังเนาะป้าลุง หลังจากที่เพิ่นหาหน่อไม้มาแล้ว เพิ่นก็สิมาแกงหน่อไม้สู่เฮากินเนาะป้าลุง
สวัสดีพี่น้องเบิดทุกคน กำลังแกงหน่อไม้
เนาะ หน่อไม้
แกงน้ำต้ม เฮาก็ นำเด้
แกงน้ำต้มนำ
นี่เด้
เดี๋ยวนี้ก็ตบเนาะป้าลุง ก็เครื่องของเฮาเนาะ เห็ดปวกนำได้ เห็ดปวก ไปหากับหมากบวบเนาะ ยอดบักอึ กับหน่อไม้ของเฮาที่ต้มแล้วเนาะป้าลุง ก็สิแกงได้เนาะ บัดนี้ ใส่น้ำที่เฮาตำข้าวเบือลงไปเนาะ กับหมากพริก
น้ำยานาง
ยำยานาง นาง นี่แหละเนาะป้าลุงเอ้ย สามสิกินหน่อไม้นี่ ใจอึดดอกป้าลุงเอ้ย หากินนะ หาหน่อไม้นี่ ไปก็ได้ก็เห็นรถบ่แม่ หลายจึงคือจึงคือ
รอบนี้ คนหาก่อน
เขาเจ้าหาไปนำเลยบ่ เอาไป คันเฮาไปก่อนเขาเจ้านี่ส่งสิได้แต่ยอดใหญ่ๆ เนาะ
ว้าย
อันนี้เขาเจ้าไปก่อนบ่ เห็นแต่ฮอยเขาเจ้าวะ
เห็นแต่บ่งหัก หมดเรียบร้อย
ได้เวลาปรุงเนี่ยเนาะป้าลุงเอ้ยแกงหน่อไม้เฮากันเนาะ ยังได้เหมากับผดบวกๆเนาะปรุงเนาะใส่แป้งนัวลงไปซ้ำสิแซ่บซ้ำสินัวเนาะป้าลุง <laughs> เป็ดไก่ก็บ่ได้ว่าวเนาะป้าลุงเอ้ยต้องได้กินพี่จังบ่สอเนาะ กินคือคนนี่แหละเป็ดไก่กะ เที่ยงก็อยากกินกินบ่มีอิ่มนะเพื่อจะเถื่อก็กินให้เบิด
ไปซื้ออันนั้นมาแล้วแหละ ไปซื้อกรงเหล็กมาขังไว้มันอยู่แล้วก็กักขังบริเวณมันเลย
แล้วก็เฮ็ดอ่างน้ำให้มันบ่ และสิได้เวลาปรุง
น้ำ
ใส่ปลาแดกเนาะป้าลุง ปลาแดกลงไปปลาแดกเฮานี่กันเนาะ แม่นบ่ปลาแดกเฮ็ดเองนะแม่
แม่น
โอ้ปลาขอตัวบักใหญ่ได้ป้าลุงเอ้ย <laughs> เจ้าก็เฮ็ดเป็นอยู่แหม่
เป็นยังสิบ่เป็น
เฮ็ดเป็นคุณป้าลุงเป็ดไก่ขนาดบ่ได้ว่าสิทธิ์ปีสังไปกะแต่อื่นๆเนาะป้าลุงสาวบ่ได้กินที่เลิกโพดโพดเนาะป้าลุงเอ้ยผลเนี่ยหลายเกินเป็ดนี่ ตอนตะกี้น่ะบ่ได้หลายเนาะบัดนี้นะพูน บ่ได้อึดเป็ดนะซะ
มา3 โต
เอามา3โตได้เป็ดจักโตนี่นะ เอามา3โตมึงดูแต่อื่นๆบัดนี้ <laughs> พี่เลิกเนาะป้าลุงเอ้ย
ตั้งไว้นะ
ค้างไว้น้ำเนาะป้าลุงเพราะว่ามันไปน้องเขาเจ้าเนาะน้องเขาเจ้าปล่อยปลาเนาะป้าลุงเพิ่นก็เลยย่านปลาเพิ่นย่านเป็ดเฮาน่ะกินปลาเพิ่นเบิดเนาะ เนี่ยมีแต่โตขี้ดื้อๆป้าลุงโอ้ยตัวใหญ่แห่งดีโอ้ยกินเก่งอีก ขั้นตอนสุดท้ายเนาะใส่ผักขะแยงกับผักขะแยงลงไปเพื่อให้มันหอมเนาะขายบ่ได้อยู่แล้วผักขะแยงกับผักขะแยงนี่
แนวมัน
เนอนและซีมือแม่ลายคือเก่าเนาะพอรอนเอ้ย ซีมือคือแม่ลายคือเก่าเนาะป้าลุงเอ้ยพอรอนน่ะจักเพิ่นไปสีใดของเพิ่นเลยเนาะบ่ได้ยินเสียงหมดซ้ำ
แม่ค่ำเพนค่ำจังหันใหม่เลยพี่น้องเอ้ย
เอ้าช่องจานนะมาถึงเขา ตื่นเขาเจ้านะ จะมากินบ่
ข้าวเจ้านะ กินแล้ว
เบิดเท่านี้
ปาดเถอะพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ไหลสดสดเด้อพี่น้องเด้อ พักมาเป็นกระโต้ ปิ้งกบเพิ่น ไปได้พี่น้องจุดจวดนำกันหมดจอก็มาสดพี่น้องเอ้ย
เอาบ่วงใส่นี่ก็ใส่มาบ่เนี่ย
หมดจอมาสดพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้สดสด หน่อไม้ไหล
โอ้ยเสียน้ำหน่อยพูด
มันแข็งบ่
เขามันอ่อนเกิดเป็นบทุก โอ้
ก็ว่าอยู่มันคือสีแข็งๆนี่
เขามันตาย เออ
กินข้าวนำกันเดอป้าลุง
ที่เขาแกงหน่อไม้เขาจ่ามันเขากันค่ะ
เขาเจ้าก็เบิดเลยบัดนี้ บ่ได้กินอีก
แซ่บไปได้ไหม หิวข้าวบ่มันแซ่บ หรือว่าแซ่บผักกระแยงมันเลยแซ่บบ่ เครื่องครบ
ไปดูหาจะบัตตีตะมาใส่ตัวโค้งคักแท้อันนี้ โคตรลายสิ เบิกสามคนหลุดสิบ่เบิดเท่านั้น พาตู้พี่น้อง
รีบไป เพราะว่าจะสิเข้าทางนี้
พอพอ พอพอ เดี๋ยวสิออกนอก พื้นที่ได้ฮะ
เดินเดิน
มาเด้อพี่น้องเด้อบอระยะห่างเด้อ สวบแกงหน่อไม้ก่อน
เจ้ากินข้าวเหนียว
พักอันนี้มาแต่สวนนะ กระเบือนะ ไปตามกระเบือ
ใช่ค่ะ
น้ำที่คนๆเนาะ
จะมักบ่แม่ เอามาอินที่ไปสิได้ค่ะ
เบิดเบาะไผกินเบิดมาอีกที
ไปสิ
เหลืออยู่น้อยหนึ่ง
เนาะ พอวางเลยอยากกินผัก แซ่บอะไรบ้าน
ลองหุงข้าวบ่เป็น
อืม
จะได้เขาได้อ่อนอ่อนหอมหอม ใส่น้ำหน่อยเกิน จนว่าเป็นตา
เวลามันเละ แล้วมันจะ
ไม่ถูกสับ บ่ให้ข้อยเบิ่ง
ป้อนออกไปในห้องพี่น้องเอ้ย ออกมาคือเก่า
ไม่ไรนะ เขามักจักแล้ว บ่ได้มักทุบ แนวมัน
จักแล้ววะนี่นะ
เราก่อนนะทุบ ลองเบิ่ง
มันเป็นแนวใด
บ่ค่ะ ไม้ไผ่นะแม่นแซ่บ ทุบแล้วแกง ไม่ไรเลย จัก
ต่อบ่น่ะ
ยายมาขายของเรือมาสองถุงบ่
บ่เห็นเจ้าบ่ซะ
เห็น เพิ่นแล้วบอกว่า เอ้า บ่อยาก มันบ่แซ่บ บ่อยาก ขึ้นมาก็บ่แซ่บ เตรียมหน่อย ไปก็เดี๋ยวสั่งมา เอาเลย บางอย่างเย็นๆ มาได้คือฮ้อนเลย
ฮ้อนก็กินบ่ได้
ไม่ยังฮ้อน
อากาศมันร้อน
ว่าฝนสิตกห้ำบ่มัน เอาปลาลงมา
ปิ้งกบสามตัวนี่ มีผู้กินอยู่บ่เนี่ย
<laughs> เอาของหมักเจ้าเนาะ แซ่บบ่
แซ่บนัวทั่วถึง
อำลาพาจากเนาะป้าลุงให้แซ่บอีหลีเนาะแกงหน่อไม้ ฝากกดไลค์กด
ยิ้มแล้วบ่จ้า
ยังแล้วกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเดี๋ยวป้าลุงเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะไปแล้วสบายดีจ้า
สบายดีพี่น้อง